ตัวแล้ว
ฉันจะเอาพวกนายไปเลี้ยงที่บ้าน
นี่วัยรุ่นทำอะไรกันเนี่ย
เราจับวัวเสฉวนไง
เฮ้ยปูเสฉวนเนี่ยจับกลับบ้านไม่ได้นะ
ฮะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับคนอื่นเขายังจับได้เลย
วันนี้เนี่ยเรามาที่ทะเลเราจะจับอะไรกันดี
เฮ้ยพี่จับปลากันไหม
จับปลาเหรอ เฮ้ยจะบ้าไงล่ะจับปลาที่นี่เราไม่ได้มีอุปกรณ์มาด้วยสักหน่อย
โอ้ย โอ้จริงด้วยจริงด้วย
เฮ้ยหรือว่า เราจะจับปูเสฉวน
ฮะ
จับปูเสฉวน
โอ้ที่ยูทูบเบอร์เขาจับใช่ไหม
ใช่ไปจับปูเสฉวนกันไหม
โอ้ ได้
เอาเลย
เฮ้ยนั่นไงตัวหนึ่งเจอแล้ว
นี่ไง นี่
ปูเสฉวน
ใช่ปูเสฉวนเอานี่ไป
เราจะเอาไปทอดกันไหม
เฮ้ย ตัวนี้ตัวนึง
โอ้ปูเสฉวน ปูเสฉวน
ตัว นี่ไงตัว
ปูเสฉวนดูดิอาวามันดิ้นนะ
ใช่
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
นี่ไง ตัวนึงเอ้ย ขึ้นครับ สี่ตัวแล้ว
อ๋อ ฉันจะเอาพวกนายไปเลี้ยงที่บ้าน
เลี้ยงให้หมดเลย
ชายหาดวันนี้น้ำใสดีนะเนี่ย เด็กสองคนนั้นทำอะไรเนี่ย มาตรงนี้จับปูเสฉวนแน่นอนเลยต้องเข้าไปเตือนหน่อยละ เฮ้ย พวกหนูเฮ้ย
มันหนีไปแล้ว
นี่วัยรุ่นทำอะไรกันเนี่ย
เราจับวัวเสฉวนไง
เฮ้ยนี่รู้หรือเปล่าว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยปูเสฉวนเนี่ยจับกลับบ้านไม่ได้นะโดนจับติดคุกนะมันเป็นสัตว์สงวนเข้าใจไหมแล้วไม่สงสัยบ้างหรือว่าทำไมปูเสฉวนเดี๋ยวนี้ตัวมันเล็ก
ฮะ ทำไม
มันมีแต่ตัวเล็กๆเพราะมีคนจับตัวใหญ่ๆไปแล้วถ้าจับมันไปอย่างเงี้ยระบบนิเวศชายฝั่งมันจะพังนี่เข้าใจไหมว่าพวกเราที่มาจับปูเสฉวนอย่างเงี้ยมันทำร้ายชายหาดแล้วก็ทำร้ายปูเสฉวนด้วย
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับคนอื่นเขายังจับได้เลย
ใช่มีตั้งเยอะตั้งแยะที่เขาจับกัน
ไม่เยอะไม่แยะคนอื่นจับได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะถูกต้องจะถูกกฎหมายวันก่อนเพิ่งมีดราม่าไปว่ามียูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยเขามาจับปูเสฉวนแล้วมีคนเนี่ยจะแจ้งจับด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผิดกฎหมายอยากติดคุกปะล่ะ
ฮะ ไม่ครับ
ไม่พวกเรายังเด็กอยู่เลยเข้าใจเพราะฉะนั้นทีหลังเนี่ยไปเที่ยวทะเลที่ไหนอย่าไปจับปูเสฉวนหรือว่าปลาดาวหรือว่าอะไรเนี่ยโยนขึ้นมาห้ามทำลายระบบนิเวศของทะเลเด็ดขาดเข้าใจไหม
ครับ
ต้องท่องเที่ยวมันอย่างรับผิดชอบ
ครับ
คราวนี้น้าจะไม่ว่าอะไรก่อนแต่คราวนี้ปล่อยปูเสฉวนไปถ้ามีคราวหน้านะน้าจะแจ้งตำรวจจับให้พ่อแม่พวกเราเดือดร้อนเลย เรากลัว
ขอบคุณครับไปแล้วนะครับ
ทุกคนครับเรื่องนี้คือเรื่องซีเรียสนะครับอย่าจับปูเสฉวนกลับไปเลี้ยงที่บ้านเด็ดขาดนะครับเพราะส่วนหนึ่งพอจับไปแล้วมันจะตายเพราะมันต้องอาศัยเปลือกหอยในการอาศัยอยู่นะครับถ้าเราจับไปแล้วไม่มีเปลือกหอยมันเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะตายแน่นอนและที่สำคัญคือปูเสฉวนเนี่ยเป็นสัตว์สงวนแล้วนะครับห้ามจับไปเด็ดขาดด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนี่พ่อกรปล่อยละ ปล่อยมันกลับบ้านไปเนาะ ทะเลเป็นที่ของมันนะครับ
บ๊ายบาย
นี่บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย ปูเสฉวน ไปแล้ว
ไปละ
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ